นี่ครับพื้นสนามครับ หญ้าสั้นฮะสั้นกว่าสนามซ้อม อุณหภูมิ ที่สนามนะเวลาประมาณ บ่าย 3:30เวลาแข่งครับบ้านเราก็ประมาณ33องศาก็ร้อนร้อนพอสมควรครับ เดี๋ยวถามโป้หน่อยครับโป้ครับเป็นไงครับ ร้อนไหมครับอากาศ
ว่า
ตอนซ้อมฮะ
เหมือนบ้านเราครับโอเค
เหมือนบ้านเราโอเคครับ จะเป็นไงครับ ซ้อมกับสภาพสนามที่นี่ครับ
ก็สนามแข่งก็ถามว่าดีไหมดีนะฮะก็ดีกว่าสนามซ้อมเยอะอะไรเงี้ยแต่มันก็ค่อนข้างแข็งอะไรเงี้ยแต่ก็
เขายังไม่ได้ฉีดน้ำ
ครับเดี๋ยวรอฉีดน้ำน่าจะดีขึ้นครับก็
พื้นเหมือนเลยนะเหมือนราชมังไหม
ไม่เหมือนแข็งกว่าเยอะ
แข็งกว่าเยอะเหรอ
ครับ